สวัสดีค่ะ พี พี เค Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเหรียญโปรยทานค่ะ อุปกรณ์ค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวของริบบิ้นเรานะคะ อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ พอเราได้ริบบิ้นทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะพับเข้ามาแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบ เซนนะคะ พับเสร็จแล้วนะคะ จับขึ้นมาสองเส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ สอดเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สามค่ะ เราจะเอาด้านสั้นนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้ากับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงเส้นที่สามขึ้นมา ต่อไปค่ะ เราเอาเหรียญนะคะ ที่เราเตรียมไว้วางลงค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับลงค่ะ และเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดค่ะ แล้วกดให้แน่นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ พลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจับเส้นที่สั้นนะคะ สอดค่ะ เราจะสอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดดึงให้แน่นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ พลิกขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจะบิดริบบิ้นนะคะ ลงด้านล่าง แบบนี้นะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ บิดลงด้านล่าง แล้วสอดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ลงด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็โค้งขึ้นมา แล้วก็สอดค่ะ เส้นถัดไปค่ะ ลง ลงด้านล่างนะคะ โค้งหักลงอีกค่ะ แล้วก็สอดค่ะ เราจะทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นเดียวเราจะม้วนอยู่สองรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ จะตัดค่ะ ตัดแต่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ